สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มี หนึ่งเคสนะครับเข้ามา เป็นเตาอบนะครับ เตาอบ เอช ดับเบิลยู อี โอ ศูนย์สอง ครับเจ็ดสิบลิตรนะครับตัวนี้ตัวยอดนิยมของเราครับ เจ็ดสิบลิตร ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการของเอ่อ ความร้อนไม่เสถียรนะครับความร้อนไม่ได้ความร้อนไม่นิ่ง เนื่องจากใช้งานมาเป็นเวลานาน ก็หลังจากตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับก็ เจอสาเหตุครับเทอร์โมสตัทครับเทอร์โมสตัท หน้า contact เสียครับหน้า contact ไปหมดแล้ว นี่เราจะมาเปลี่ยน เทอร์โมสตัทนะครับแล้วก็ส่งงาน แล้วก็ test ก่อนส่งให้ลูกค้าทุกตัวครับ test ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเรามีเครื่องมือตรวจเช็คอุณหภูมิ เครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะครับ จากช่างโดยตรงนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ